อาสิทธิ์สวัสดีครับ
ฮัลโหล อ้าวสวัสดีเป็นไง
ก็คือที่วัดบางสแกนอกเนี่ย เขาบูรณะ เมรุใหม่ใช่ไหมฮะเผาแบบโรงเดียวเป็นเผาแบบสองโรงเนี้ย
เออไม่ใช่สองโลงสองเตาเขาเรียกหนึ่งเตากับสองเตา
อ่าอ่าครับ
อันนั้นนานจะมันยังมีทีไอ้ทำเมนเผาเนี่ย
ครับอ่ะอันนี้สงฆ์พวกนี้ จะเกี่ยวกับอะไรครับ
ไอ้เมนนี่ก็คือเอากันเขาว่านั่นนะเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา สร้างเมนไอ้เตาเผาพวกนี้นะเพราะเตาเผานี่มันเผาสารพัดคนตายก็ตายทั้งหมดสิ้นอายุขัยก็มี
อืม
ตายเพราะเคราะห์กรรม ตายก่อนกำหนดก็มี คนรวยคนจนก็ไปอยู่ที่นั่นอ่ะอันนี้สงสูง สูงมากสะเดาะถ้าเป็นปัจจุบันก็คือสะเดาะเคราะห์ดีที่สุดประเภท ไปปีชงปีอะไรนะไม่ต้องไปทำเยอะแก้ปีชงนั่นแหละ ไปทำบุญ สร้างเมรุสร้างเตาเผาดีที่สุด
ครับ
สะเดาะเคราะห์ดีที่สุด
คือผมจะเอา พระกุวัดบางสแกนอกอ่ะอาสิทธิ์เคยเห็นใช่ไหมครับ
เอานี้ลูกเคยเห็นเนี่ยทำไม
ก็คือเนี่ยผมจะเอามาห้าองค์คัดองค์สวยจริงๆผมก็มี จำนวนหนึ่งอะครับ แต่มันไม่ค่อยสวย ผมจะคัดองค์สวยมาห้าองค์มาให้ เนี่ยครับบูรณะเมนใหม่เนี่ยครับ
เออก็ดีเนี่ยก็ได้อานิสงส์ทั้งคู่
ครับ
คนให้ก็ได้อานิสงส์ คนที่มาร่วมทำบุญก็ได้อานิสงส์ดีไปหมดเห็นด้วยทำเลยอย่าช้า
โอเคนะครับโอเคถ้างี้เดี๋ยวผมจะทำบุญห้าองค์นะครับแต่
เออ เอาดีสิ
ผมเนี่ย ชื่อชัยตลาดพลูเนี่ย <laughs> แต่ผมข้อมูลเกี่ยวกับพระกุวัดบางสแกนอกเนี่ย คือผมไปดูในเว็บอะบางคนก็บอกว่า เป็นหลวงปู่เม่งปลุกเสก บางเว็บก็บอกว่าเป็นหลวงปู่สุขปลุกเสก อาสิทธิ์มีความเห็นว่ายังไงครับ
โอ้ยไอ้เรื่องนี้มันไม่ใช่ รุ่นสมัยมึงอะมันตั้งแต่สมัยแต่กุใหม่ๆสมัยกูแล้ว หนังสือบางฉบับก็บอกหลวงปู่เม่งบางฉบับก็บอกหลวงปู่สุข ปลุกเสกใช่ไหม ทีนี้เอากันจริงๆเลยนะเอากันจริงๆเลยนะถ้าพูดถึงเรื่องนี้นะวัดบางสแกนอกเนี่ยก็ต้องย้อนไปถึง ตอนเปิดกูแล้วมันแต่กูน่าจะอยู่ช่วงปี11หรือ12เนี่ย
โอ้
บ้านกูเนี่ยอยู่ห่างจากวัดเนี่ยประมาณ100ไม่เกิน200 เมตรอ่ะ กูก็คนละแวกบางสแกเนี่ยแหละ
อ๋ออาสิทธิ์อยู่แถวนั้นเลยใช่ไหมฮะ
อยู่แถวนั้นก็เวลามีแห่มีอะไรสิงโตอะไรกูได้ยินเสียงกูก็วิ่งไปวัดนอกไม่ได้ไปดูสิงโตหรอก ไปแย่งเหรียญโปรยทาน แล้วจะยืนอยู่หน้าโบสถ์โปรยทานแล้วกูก็ไปเข้าไปแย่งตังค์นั่นแหละนั่นแหละมันก็ไม่ห่างก็จากบ้านกูวิ่งไปเนี่ยก็กูว่าไปไม่เกิน200 เมตร เวลามีแห่สิงโตมีอะไรกูจะได้ยินเสียงกลองกูเด็กๆกูก็จะวิ่งไปละ ทีนี้ไอ้แตกกุวัดนอกเนี่ยนะ ตอนแตกกุเนี่ยกูอยู่ในเหตุการณ์เลย วันนั้นเลยอยู่ในเหตุการณ์เลยกูยังเป็นนักเรียนชั้นประถมเรียนอยู่ป.5 หรือมั้ง รุ่นลงวิทยา
โอ้โหปห้า
อยู่ป.5 รุ่นลงวิทยาแต่ก็รู้เรื่องแล้ว ผู้ใหญ่เขาบอกเอ้ยวัดนอกแตกกุ เอ้ยพ่อกูก็ชอบเล่นพระกูก็ชอบพระกูก็วิ่งไปดูเขา ก็วิ่งไปเสร็จปรากฏว่า พระเนี่ย เขาโกยขึ้นไปไว้กุฏิเจ้าวาดหมดแล้ว แต่พื้นน่ะ พื้นของวัดนอกเนี่ย ที่กุแตกเนี่ยมันเต็มไปด้วยทราย อันนี้ไม่รู้นะว่าทรายมาจากไหนน่าจะทะลักมาจากในเจดีย์ ก็มีผู้ใหญ่จับกลุ่มคุยกัน แล้วก็มีข้างๆก็มีไอ้ปุ้งกีไอ้รุ่นรู้จักเขาบ้างนะ
อ๋อรู้จักปุ้งกีที่ตักโกยทรายอ่ะครับ
โกยทรายแต่ทำด้วยไม้ไผ่สารไม้ไผ่วางอยู่2-3 อัน ก็คือว่าลักษณะก็มีการโกยแล้วออกมาเท โกยจากในกุออกมาเท
โกยพระอะครับ
โกยออกมาเพราะพระนี่น่าจะคุกอยู่ในทรายเพราะในพื้นที่กุแตกนะก็กูไปยืนดูกูยังไปเหยียบทรายเลย เสร็จแล้วพอกูไปเสร็จเขาก็บอกพระขนขึ้นไปหมดแล้วแต่คนก็ยังมุงกันอยู่ กูตอนนั้นกูเป็นเด็ก กูก็ไปเขี่ยเขามั่ง เขี่ยไอ้ทรายตรงนั้นแหละกูก็เขี่ย ปรากฏไอ้เต็มองค์ไม่ได้มันได้แต่ครึ่งองค์
อ๋อหัก
หัก บินหักซึ่งเขาไม่เอา ไร้ค่า ไอ้ทั้งองค์กูก็ไม่ได้อันนี้กูก็อยู่ในเหตุการณ์เลยวันนั้นเนี่ย เจดีย์เนี่ยมันอยู่ห่างจากไอ้คลองเนี่ย กูว่าไม่เกินสัก10 เมตรหรอมั้งตรงนั้นเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คืออยู่หลังโรงเรียนของวัดบางสะแกนอกแต่สมัยก่อนโรงเรียนไม่มี
อ๋อโรงเรียนสร้างทีหลัง
โรงเรียนมาสร้างบังโรงเรียนมาสร้างบังเจดีย์เมื่อก่อนก็อยู่ริมประมาณชายคลองอ่ะ ชายคลองประเภทถ้าปีไหนน้ำเยอะก็ท่วมเจดีย์ประมาณนั้นอ่ะ แล้วไอ้ตรง
อ๋อ
ไอ้เจดีย์ตรงเนี้ยแล้วมันลายล้อมด้วย ไอ้โกศบรรจุกระดูกฮวงซุยบางทีคนมีตังก็ทำเป็นเจดีย์ย่อมย่อม คนไม่มีตังคนจีนก็ทำฮวงซุยอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆก็ล้อมอยู่เจดีย์เนี่ย โอ้ยสมัยก่อนตรงนั้นผีดุ ข้างๆเจดีย์ก็จะมีสะพานข้ามคลอง จากวัดนอกไปเชื่อมต่อทางไปวัดบางสะแกไหนได้ข้างๆเจดีย์นะ
ครับ
แล้วก็ห่างสะพานเนี่ยห่างจากเจดีย์เนี่ยกูว่าไม่เกินสัก20 เมตร
อืม
ชาวบ้านต้องเดินเข้าเดินออกก็ต้องผ่านสะพานเนี่ยสะพานนี้ผีดุเดี๋ยวสะพานเนี่ยนี่แหละที่สะพานต้นเหตุของหลวงพ่อชมเนี่ยที่เขาบอกแฟนเรียนหลวงพ่อชมแล้วผียังกลัวเลยเนี่ยเดี๋ยววันไหนจะเล่าให้ฟังไอ้สะพานอันนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ โอ้ยสะพานโบราณเก่าโอ้ยกูจำความ
เดี๋ยวผมต้องไป ถ่ายรูปมาดูนะฮะเพราะว่า
นั่นแหละ
ครับเพราะว่าเก่า
นั่นแหละเก่านั่นแหละอยู่ข้างกับเจดีย์ห่างกันไม่เกิน20 เมตร เนี่ยแล้วก็มันแตกกุแต่กูเด็กๆกูไม่ได้หรอกเขาเอาไปหมด เขาตัดเขาบอกขึ้นเอาไปขึ้นไปเก็บหมดแล้ว นี่มันเป็นอย่างนี้
อืม
ทีนี้เอกแสที่ว่าเนี่ย ได้ยินมานาน กูก็สงสัย แต่เราเด็กๆก็เขาว่าก็ว่ากันไปตามเขาจนหลังกูโตแล้วกูก็มีงานทำแล้ว ก็เริ่มเป็นกูเป็นงานทำกูก็ไปเป็นเซลล์ขายพวกยาง ยางใน กูพอมีเงินกูก็อยากได้กูก็บางสแกนอก กูก็ขึ้นไปเลย ขึ้นไปหาหลวงพ่อ ตอนนั้นหลวงพ่อผ่าเป็นเจ้าอาวาส กูขึ้นไปเสร็จกูก็ยกมือไหว้หลวงพ่อผมมาทำบุญอยากจะได้พระกุบางสแกนกุที่ว่าเนี่ย หลวงพ่อก็นั่งทำอะไรไม่รู้เขาบอกไปหยิบเอา ก็เขาก็ชี้ท่านอย่าชี้อยู่ในพานแล้วไปหยิบเอากูก็เดินเข้าไปอ๋อใส่ในพานโอ้ยว่าบางสแกนนอกเยอะแต่ไอ้สวยๆมันไม่ค่อยมีแล้ว มีกระเทาะมีแตกมีบิ่นแต่กูอยากได้ไงเพราะเด็กๆตอนปี1112อะกูไปเขียนแล้วไม่ทันผู้ใหญ่ตอนหลังกูโตกูมีเงินกูก็ไปทำบุญกูก็อยากได้ทีนี้ไอ้ข้างๆพานเนี่ยก็จะมีตัดไอ้กระดาษหนังสือพิมพ์เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมมาวางไว้
อ๋อ
สมัยนั้นถุงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บไม่มี กูก็คัดคัดคัดหยิบเสร็จแต่ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์มาแล้วก็ไปให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อครับเนี่ย ผมได้แค่เนี้ยผมต้องทำบุญเท่าไหร่ครับ
<laughs> อ๋อคัดมาเป็นกรรมเลยเหรอฮะ
โอ้เป็นอยู่ในพานอยู่ในทานน่ะพานใหญ่ๆเลยไม่มีคนสนใจหรอก ไม่มีราคา
โอ้
ก็ไม่มีราคาใครจะหยิบ กูไปหยิบกี่องค์ท่านก็ไม่มามอง เจอพอกูไปให้ท่านแล้วบอกหลวงพ่อครับเนี่ยผมกูขอซื้อพิมพ์มาแล้วก็แบให้ท่านดู ไอ้เชื่อไหมหลวงพ่อผ่าน ไม่ได้ดูเลยแล้วบอก หลวงพ่อครับผมต้องทำบุญเท่าไหร่ครับแล้วแต่จะทำแล้วท่านก็บอกหน้าตู้อยู่นั่นน่ะ หลวงพ่อบอกเท่าไหร่ก็ไปใส่เอา ท่านใจดีไง ตอนนั้นกูใส่ไปไม่ถึง100อ่ะกูไม่กูเป็นเซลล์อ่ะตอนนั้นเงินค่าเงินมันสูงรู้สึกจะใส่ไป20 บาทยังไงมั้งได้มากำหนึ่ง
กำหนึ่ง20 บาท
20 บาท
นี่ปีอะไรนะฮะประมาณปี
หลังๆตอนนั้นมันรู้สึกจะเป็นปี2500เดี๋ยวกูเป็นเซลล์2516 17เนี่ยปี1617เนี่ยกูเป็นเซลล์อ่ะ
อ๋อครับ
ปีหนึ่งกว่าเนี่ยเป็นเซลล์ กูก็ขี่โมไซค์ไป แล้วก็ไปทำบุญก็ได้มากูก็ชอบเพราะพ่อกูเล่นพระกูก็ชอบกูก็มาส่อง ส่องไปส่องมามันก็ วัดนอกว่าแล้วก็ภูมิใจนะ แต่ว่าพระมันไม่ค่อยสวย
ครับ
ทีนี้ก็มาศึกษาตำรา เขาบอกว่า หลวงปู่เม่งเสก แล้วก็หลวงปู่สุขเสกก็จะมีสองกระแสอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ใช่บักมีทั้งสองอย่างเลยครับที่
มีทั้งสองใช่ใช่มีทั้งสองอย่างที่มึงบอกเนี่ยสมัยนั้นกูก็ได้ยินมาแบบเนี้ย
ครับแล้วอาสิทธิ์ว่า หลวงปู่เม่งหรือหลวงปู่สุขครับ